สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนมีพอกันอยู่ที่เก่า กับทีมงานแม่กอง ทีมงานแม่กองกับตาซ้ายชาแนล ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อ นี่สิพาพี่น้องเข้าสวน สวนแม่กอง ไปเบิ่งว่าในสวนเรามีหยังก็ ก็อย่าลืมพี่น้องก่อนกดจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ขอฝากไว้กับพ่อกับแม่กับ เอฟ ซี ลูกหลานทุกคู่ทุกคน ขอขอบบุญขอบคุณขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน จะ อึดจะอยากจะอยากจะจน เงินทองอะไรมา คือน้ำคือทานี่ พี่น้องปะวันนี้จะพาพี่น้องไปเขาหัวเขาสวนกันแล้วไปเบิ้งหัวเบิ้งสวนกัน ว่าในหัวในสวนเฮามีอหย่างแน่ แต่ละอย่างแต่ละประเภทแต่ละชนิด ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อไปพี่น้องก็สวนน้ำกัน สำบายดีพี่น้องเช้านี่พอกับทีมงานแม่กองคือเก่าอืม นี่เฮามารีวิวเห็ด เบิ่ง เห็ดก็ เป็นอะไร ละโงก เห็ดทั่วทั่วไปเห็ดร่วม แม่กอง กำลังตัดเห็ดตัดดินออก นำไปล้าง เห็ดลูกไส้หลาเพิ่นไปไต่มาเมื่อคืน เห็ดปวก ตาลงมาก่อนเด้ ลงมาก่อนผู้อ้ายรัดตรงมา มีเห็ดกอบ่ อยู่เครื่อง ให้อ้อนนำข่อยหมู่บ้านบ่ จะคำหนึ่ง
บายโทรศัพท์แล้วพ่อพ่อพี่น้อง โทรศัพท์แต่ว่าไปบายยังไงมาจังไง บายแล้วก็ไม่ นั่นเลย
แม่กองกำลังเก็บบักเขีย อืม เข้ามาในสวนครัว สวนครัวแม่กอง เอาไปเบิ่งน้ำกัน เนี่ยมีแต่แนวกินแนวอยากแนวเป็นตาแซ่บ อ่าบักทั่วข้างบักทั่วปักเหง้า ผู้ใดก็สั่งยี่สิบบาท เจ้าว่า อืม อิหยัง จะเคิมจะเคิมไม่ยังแมงบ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 งกระเล่นไงตอนนี้ อืมแมงบง แมงบงในบักเขียพี่น้อง อย่าเคิมอย่าเคิม อย่าเคิมอย่าเคิมเด้ออย่าเคิมนะข่อยบอกหยุดจึงข่อยหยุด เคิมข่อยออกก่อนลูกค้ามัน มันมาเจ้าคือถ่ายวิดีโอตัวข่อยวันนี้มันเงินสอน โอ้ถ่ายไปไว้ซั่นเนาะ ว่าพี่น้องซอยซื้อบัวท่านเนาะ เจ้าเล่นก็เป็นสิบ่ข่อยเล่นบ่เป็นน้อย ถ่ายรูปเป็นอยู่เห็นอื่นบ่เป็น ถ่ายรูปเป็นอยู่เห็นอื่นบ่เป็น อันนี้น้อยหนึ่งเท่า ก็พอสุกพอดีตอนนี้ ไม่ได้กีฬาเยอะมัน ก็เป็นอย่างดวงดวงจอมันยังบ่งจอ ไปนั่งออมน่ะมันจึกได้อยู่สั่งจะโดนมือหรอก ท่านจะ หลายมือแล้ว
หลายมือบ่ค่อย
หืม พริกมันจะเกิดดอก มันต้องมีดอกมันนี่ถ้าไม่กินมันนี่ก็ถือว่าหลงเลยนะ หืม มันเกิดมันจะมีดอกไหมใบกูดใบยิกมัน ยังผสมน้ำหมักฮด เจ้ ฮดน้ำหมัก
เขานำมักเขาบักเขียหอย
นั่นก็เป็นฮดน้ำหมักเคี่ยวภาพจะให้หมากไหม้ มะเขือ กรอบรสชาติดี นี่แม่กองเราเป็นเกษตร ตัวอย่างของชุมชน อืม นี่พระราชิตแม่กอง ก็ต้อง เบิ่งแต่ละมือนี่ก็มีบ่อหอย นี่บ่อหอยแม่กองบ่อหอยเชอรี่ อืม นี่ก็มากระทกโลกสวนเรา จนงามพี่น้อง กระทกโลกหมากสวรสกับแม่น เรากินเสมอละพี่น้อง ไว้แจกพี่แจกน้อง พี่น้องมาเหรียญน้ำกะสู้พี่น้องกิน นี่มากระทกเล่า นี่ก็บ่อหอยเชอรี่พี่น้องนี่บ่อหอยเชอรี่แม่กองนี่ นี่บ่อหนึ่ง นี่มากระทกโลกหมากสวรส พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดกับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อย่าลืม กดติดตามให้กันเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขสุขทุกคน พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ก็มีความสุขหลายๆฟังไทยฟังลาว นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แต่เงินตะทองเด้อพี่น้องเด้อ เอามือ มื้อหน้าพ้อกันไหมอีกพี่น้องมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ละ มื้อหน้าเราค่อยพ้อกันอีกกับ ทีมงานแม่กอง กับจ่าไส้เซาแนว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคน ขอกล่าวคำว่า สวัสดี